สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักคักแข้งสู้ผู้สู้คนครับผมมาพี่น้องมา จัดเต็มอีกแล้วสาวมลจัดให้ ต้มแซ่บก้อยขมพี่น้องมึงผัก ผักสารพัดอย่าง กล้วยสุก สวัสดีครับพี่น้องมาพี่น้องมาอันนี้ก็คือบ่าวเพชรอบังปูนยานฝนตกใส่แล้วพี่น้องวันนี้ก็เลยพับไปหั่นพากันปูนแหม่เพิ่นเอามาเฮ็ด ฐานตั้งแท่งน้ำพี่น้องมา นี่ตับไก่น้องมาหน้าซื้อไม้น้องมาหน้า แต่ก่อนจะกินบ่าวเพชรสีอ้างอันนี้ก่อนสาวมลซื้อให้ คอยซื้ออันนี้มาให้เจ้าว่าท่านว่าป้าพี่น้องส่งเคียวไหมพี่น้องมันว่าเอาไว้นุ่งในเฮียนเด้อว่าท่านว่าส่งเคียวบ่าวเพชรก็เลยอยากอ้างพี่น้องตัวละร้อยเพิ่นว่าพี่น้องงามเด้อล่ะไว้ไอ้ใส่อยู่เฮียนว่าท่านเพิ่นว่า ไป ข้างนอกมันซื้อมาให้ อันนั้น แถวบ้านนี่ล่ะเพิ่นว่าพี่น้องสองตัวพี่น้อง ขอบคุณสาวมล งามอยู่พี่น้อง อันนี้คือออกซื้อไม่อายอยู่ เอาพี่น้องมาแซ่บๆกันปะเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ กล้วยพร้อม ก้อยขมต้มแซ่บ ผักสารพัดอย่างพี่น้อง สะระแหน่หัวละผ้า อ่าขาท่องหมกแตงพี่น้องมามามา อันนี้ตับไก่ลูก ครับ เพิ่นพาลูกเพิ่นไป หาพี่วัน มาเด้อพี่น้องผู้ใดขั้นได้กินข้าว พ่อ มานั่งกินข้าวน้ำพอเนี่ยบ่อยู่ให้ไปน้ำแม่ก็เลยไปน้ำแม่ มานั่งน้ำพอเนี่ยลุงป้าบางเนี่ยบ่อยู่พี่น้อง ไปน้ำแม่เอาหลอด อืม ของส่วนแมงมันหลายพี่น้อง แมงมันแมงมี อืม มันนี่แดดฮ้อนฮ้อนเลยพี่น้อง เนี่ยมาเช้านี่อากาศเย็นในกรุงเว้นเนี่ยไว้ มื้อนั้นสาวมลมันซื้อจิโปมมา แล้ววันนี้มันเฮ็ดหลุดบ้านยี่สิบกว่าโตคนว่า วันนี้แถวนี้มีแตะกล้วยจิโปมเลยพี่น้องนั่นมันโตเป็นๆแม่แล้วมันมาขุดหู้แถวเนี่ยเลี้ยงไว้ <laughs> เนี่ยมันขึ้นออกมาห้องไปแล้ว ทุกมันหลุดถุงสาวมลล่ะ กลายเป็นมีจิโปมเลย เราจะหาแง่มาปล่อยน้ำอยู่พี่น้อง เอาไปจีรถไปมันตั้งเห็นแง่หลายตัวอยู่เลย แสดงว่าบ้านนี้อุดมสมบูรณ์ จิโปมก็มีแง่ก็มี บ้านบ่าวเพชรบ้านเกิดอยู่สารคามนะ ตอนกลับไปเรียนบ้านไปเรียนน้ำนาน้ำอาไปไหว้กระดูกแม่น่ะ บ่ค่อยมีเนี่ยบ่เห็น แต่บ้านนี้เนี่ยเห็นอยู่ แง่ก็เห็นป้อมก็เห็น มันขี่รถไปตรงหน้าของน้องมนเห็นแง่สูงไงเลยอยู่ข้างทาง แล่นก็เห็นเทียหนึ่งมีอดแล่นเนี่ยพี่น้อง เมื่อคันผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่เวทตั้งแต่เย็นที่แล้วก็เวทไอ้ส่งเราได้แล่นมาเราอยากไปปล่อยว่าเป็นเลยไทยเบิ่ง บ้านนี้มีอดแล่น แสดงว่าอุดมสมบูรณ์หาเลย มันใกล้ภูเขา สัตว์ป่าหลาย แก้หวัด ตัวแก้หวัด แก้มูกไหล หรือว่าเย็ดอะไรก็เก่า ตัวหมูสุดยอดนี่ก็สุดยอด ถามมันพระเพิ่นกินกับปุ่นเต้าเศร้า สุดยอด เขาติดมือขอสวัสดีพี่น้อง <laughs> ติดมือ เขาเหนียวครับ หัวละผ้า ของหมักบ่าวเพชรหัวละผ้า เสียงพัดลมเด้อพี่น้อง หมด ของหวาน ครับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้อง ไว้พรไม่คลิปหน้าแล้วคลิปนี้ลาวันสวัสดีครับ